ตอบคำถามนี้จากทางบ้านนะครับ อายุ 68 ปี เป็นเบาหวาน ไขมัน ไทรอยด์ ความดัน แต่คุมอยู่ทุกโรค ทาน DRO ได้ไหมคะ ผมตอบเลยครับว่าได้และควรทานซ้ำด้วยครับ ถ้าไม่มีข้อจำกัดจากแพทย์ประจำตัว คนวัย 60 บวกแบบนี้แหละครับ ที่ต้องดูแลลึกกว่าผิว เพราะความเหนื่อยล้า ความโทรมไม่ได้เกิดจากอายุ แต่เกิดจากเซลล์เสื่อม และระบบภายในที่อักเสบมายาวนาน และนี่คือเหตุผลที่หมอโอถึงแนะนำสูตรลับชะลอวัย นูตาพรามและพิโนติก้า เพราะ 2 ตัวนี้ทำงานร่วมกันเหมือนคู่หูที่เติมเต็มกันแบบลงตัว นูตาพราม รีเซ็ตเซลล์ ฟื้นพลังจากภายใน มีสารนิโคตินาไมด์ เรสเวอราทรอล CoQ10 มีเคอร์คูมิน EGCG เคอร์เซติน ที่ช่วยกำจัดเซลล์เสื่อมหรือว่าซอมบี้เซลล์ เติมพลังให้เซลล์ ช่วยให้เหนื่อยน้อยลง ฟื้นตัวไว สมองโล่ง และนอนหลับดี คนเป็นเบาหวาน ความดัน เห็นผลชัดเรื่องพลังงานและความฟิต พิโนติก้า ป้องกันซ่อมแซมเซลล์จากอาการอักเสบ สารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส ที่ดังในวงการผิวพรรณยุโรป ช่วยลดฝ้า จุดด่างดำ บำรุงหลอดเลือด สมอง และหัวใจ ต่อต้านอนุมูลอิสระแรงกว่าวิตามินซี 20 เท่า ปรับผิวให้กระจ่างใสอมชมพู พอทำงานร่วมกัน นูตาพรามซ่อมรีเซ็ตเซลล์ พิโนติก้าปกป้องฟื้นฟู ผลลัพธ์คือสุขภาพโดยรวมดีขึ้น หน้าใสขึ้น และชะลอวัยแบบยั่งยืน ผมเจอเคสมากมายที่อายุมากกว่า 60 แต่ว่าหน้าใสกว่าเดิม แล้วก็สุขภาพดีขึ้น ผลเลือดกลับมาเป็นปกติภายใน 3 เดือน จนหมอประจำตัวยังงงเลย เพราะว่าเริ่มดูแลตัวเองด้วยสูตรลับคู่นี้ อย่ารอให้ร่างกายพังก่อนแล้วค่อยรักษา เริ่มดูแลเซลล์ของคุณตั้งแต่วันนี้ด้วยนูตาพรามและพิโนติก้า สนใจสูตรนี้ทักมาปรึกษาทีมงาน DRO ได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าใต้โพสต์นี้ได้เลย